โอเคครับตอนนี้ช่อง Biker Story ครับผม วันนี้เราก็จะมา ทดสอบสเตอร์สิบสี่ สามสองกันครับผม ว่าจะวิ่งได้ประมาณเท่าไหร่นะครับผมขออนุญาตเก็บของจากหน้ารถก่อนครับ สภาพก็ประมาณนี้ครับ ถอดแร็กท้ายออกนะ ขี้ฝุ่นเขอะเลย รถก็วิ่งเกือบแปดร้อยโลแล้ว สเตอร์ตัวนี้เป็นของโอซากิตรงรุ่นนะครับผม สี่สองศูนย์ ตรงรุ่นเลย ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ test กันแล้วนะครับผม เออ โอ้โล่งดีนะท่านผู้ชม ครับผม อันนี้ผมถอดไส้กรองออกด้วยนะครับผม คลิปมันมีปัญหานะครับผมก็เลยได้ลงช้ากว่าเดิมนะ มาดูกันว่าจะได้กี่ จี พี เอส นะผม ถนนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตัดประมาณหน้าไมล์เกือบหน้าไมล์เกือบร้อยสิบครับผมประมาณร้อยเก้า ถือว่าสเต็ปนี้ ถ้านั่งขับก็บางทีก็ตัดบางทีก็ไม่ตัดนะครับผม ส่วน จี พี เอส ก็น่าจะได้เท่าไหร่อะ ประมาณร้อยแปด ร้อยเก้านี้น่าจะตรงไมล์ที่สุดแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้น จี พี เอส ให้ดูนะผม เดี๋ยว รถรู้สึกว่า รถยังไปต่อได้อีกอาจจะลดทดสเตอร์ลงก็ได้ครับผม ไม่แน่อาจจะเพิ่มสเตอร์หน้า ต้องรอติดตามนะครับผม อนาคตผมว่าจะทำลูกห้าสิบมิลเต็มระบบนะครับผมของเต้บ้านสวนนะ ก็ต้องรอดูอีกที ถือว่าโอกาสเป็นขี่รถเล่นยามเย็นไปเลยนะผม รถน้อยๆ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปเรียนนะผม เรียนออนไลน์ คลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปใหม่ๆด้วยครับผม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ